สวัสดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็มาอยู่กับช่องผมเช่นเคยเนาะ วันนี้ผมก็จะมาเอาปลานะทุกคน เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงฤดู เกี่ยวข้าวเนาะ ก็ปลาก็จะค่อน เมื่อวานคุณพ่อคุณแม่มาเอาได้เยอะเลยนะ แต่วันนี้ผมมาเอานี่ว่ามันจะได้เยอะไหมก็ไปดูกันนะว่า มันจะได้ไหมแล้วจะได้ปลาอะไรบ้าง นี่ผมก็เดินมาถึงทุ่งนาแล้วนะทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นข้าวของนาตายเอง ข้าวปีนี้มันล้มอ่ะทุกคนพอดีแบบ พายุเข้า ลมแรงก็เลยแบบ มันเข้าเลยล้มเนาะ ก็อีก ประมาณสิบวันก็จะได้เกี่ยวแล้วนะทุกคนข้าวนี้ แถวนี้ว่าจะเอาให้รถเข้ามาเกี่ยวแถวนี้ครับ ตอนนี้ ผมก็เดินมาถึงแล้วนะทุกคนตรงที่ว่าจะมาเอาปลา มาดูกันว่าจะได้ปลาอะไรบ้าง นี่ทุกคน แล้วก็จะมาหาแบบนี้นะทุกคน นี่ทุกคนมันจะ ปลาเข็งเนาะ อันนี้ปลาเข็งน้อย ก็จะค่อยเก็บแบบนี้ไปเรื่อยๆเนาะ นี่ได้ตัวที่สามแล้ว คือถ้าไม่มาเก็บมันเดี๋ยวมันก็ตายเพราะว่า นามันแห้งแล้วช่วงนี้เนาะ นี่ทุกคน คือลูกปลานี่มันก็ไม่ไม่ได้ใหญ่นะทุกคน มันยังเป็นปลาน้อยอยู่เนาะ นี่ทุกคน มีแต่ปลาเข็งล้วนๆเลย ปีที่ผ่านมาแถวนี้นี่คือไม่ได้เกี่ยวข้าวเลยนะทุกคน ปีที่ผ่านมาน้ำท่วมหมดแถวนี้ น้ำท่วมหนักมาก แต่ปีนี้นี่น้ำไม่ท่วมเลย อุ๊ยอุ๊ย กระปูน้อยเนาะเอาไปใส่ตำมังหุง ได้ทำนี้นะทุกคน แล้วก็จะคอยเก็บไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็ได้เยอะเอง คือเมื่อวาน คุณพ่อคุณแม่ก็มาเก็บนะ แบบได้เยอะเลยทางนี้ทุกคน แต่เมื่อวานตายคาธุระก็เลยไม่ได้มาเก็บด้วย วันนี้ก็ไม่ได้มาคนเดียวนะทุกคนก็มากับพี่สาย แต่ว่าพี่สายไปดูข้าวอยู่ พี่สายว่าจะมาหานะทุกคนแต่มาไม่ได้ แตน แตนดันเนาะมันทางที่มามันมีต้นไม้แล้วมันก็มีหางแตนอยู่ด้วย นี่ทุกคน เอาไปหมกเนาะปลาเนี่ยไปหมกหรือว่าเอาไปเฮ็ดปลาร้าปลาแดกเนาะ นี่ทุกคน ตอนนี้เราก็เดินมาหาดูอีกที่นะทุกคน
เยอะน้อง น้ำบ่มีแล้ว
มีน้ำบ่
บ่
มันบ่มีแล้วปลามันอยู่ไส
มีเลย โอ้แต่สี่ชั่วโมงก็บ่งเนาะ
อือหือทุกคนตรงนี้คือนานมานะน้ำ น้ำมันแห้งปลามีนะแต่ว่ามันตายแล้วเนาะ โหน่าเสียดายอ่ะ มาซ่าทุกคนโหปลาเน่าหมดละ มีหอยหนูกินด้วย
ฮอดยังไง
ตรงนี้นานมาเกินทุกคน ปลาตายหมดแล้วเนาะ
หมดละ
ไปไปดูตรงอัน ไร่ท่าสร้างอันกองไร่พุ่นนะปะ
หือ
เดี๋ยวจะไปหาอีกที่นะทุกคนตรงนี้ไม่ได้ละ มันตายหมดแล้วครับ เออ ให้มันมีเข้าตา มีน้ำไหมอม
อืมเสียดายเนาะ
แจนั้นมันบ่มีน้ำหรอ
น่าสิขึ้นไงมัน
ไปขึ้นไปกลับที่เดิม ตอนนี้ก็ก็ได้พอกินอยู่นะทุกคนแต่ก็ยังยังไม่ได้เยอะ เดี๋ยวก็จะหาอีก แต่ละปีนี่ปลาจะเยอะมากนี่ปีที่ผ่านมาน้ำท่วมเนาะน้ำท่วมแบบปลานี่เยอะมากทุกคน แต่ปีนี้ก็มีอยู่นะแต่ว่า มันลงไปคลอดอยู่ที่สาเนาะ เดี๋ยวไปดูกันตรงที่เอาปลา ข้าวแถวนี้นี่แบบถ้าไซส์มือเกี่ยวนี่แบบ เหนื่อยเลยนะทุกคน เพราะว่ามันล้มหมดเนาะ เอ้าตัวนี้ก็ว่าข้าวยังเขียวอยู่ไอโอมอันนี้ข้าวเจ้าเนาะ
ข้าวเหนียว
อ๋อตัวนี้ข้าวเหนียวนะทุกคนแต่ว่ามันยังเขียวอยู่เนาะ แต่ด้านรูปนี้เกี่ยวได้แล้วนะทุกคน
อืม
ให้นี่สวยเนาะ
อืม
แถวนั้นนายโอมน่าจะเอาไว้เป็นข้าวปุอยู่แถวนั้น
ไปไป ให้มันเป็นตะเกียวดีนะ
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าหนาวนะทุกคนแต่ถามว่าหนาวไหมไม่หนาวนะปีนี้
ให้มันตัดขึ้นมา
ก็เย็นตอนเช้าก็เย็นเย็นอยู่เนาะ แต่อาทิตย์ที่ผ่านมานี่หนาวนะทุกคน เราอ้อมนาแล้วยังไม่ได้ปลาพอกินเลยทุกคน ตรงนี้น้ำยังเยอะอยู่เนาะ เราก็จะเดินหาตรงที่มันน้ำมันค่อนนะทุกคน เดี๋ยวจะหาก่อนนะ มีฮอตตัวปู อันที่เห็นบอนๆอยู่นี่ปลานะทุกคนนี่ นี่ ปลาเข็งเนาะ เพราะว่าเวลาที่น้ำคลอนมันก็จะมาคลอนกันอยู่แบบนี้เนาะ ความจริงก็ยังไม่อยากเก็บมันนะทุกคนนี่อยากให้มันใหญ่กว่านี้เนาะแต่ว่าอันนี้ไม่เก็บก็ไม่ได้เพราะว่าถ้าไม่เก็บมันก็ตายนะเพราะว่าน้ำมันแห้งแล้วเพราะว่า ไล่น้ำออกจากนาเนาะ ถ้าไม่ไล่น้ำออกจากนาก็เกี่ยวข้าวไม่ได้นะทุกคน อันนี้มันปลาเข็งเนาะ ส่วนมากอยู่ที่นานี่ก็ จะมีแต่ปลาเข็งนะทุกคนปลาเข็งจะเยอะมาก ปลาอื่นก็มีนะปลาสะโดปลาอะไรก็มีแต่ว่ามันจะลงไปอยู่ในน้ำลึกเนาะเพราะอีกสองสามวัน น้ำถึงจะแห้งเนาะถ้าน้ำแห้งหมดก็จะ เก็บได้เนาะ นี่อันนี้มันปลากัดทุกคน คือตอนตอนสมัยเป็นเด็กนี่แบบตายชอบเล่นมันมากเอาไปใส่ขวดแก้วใสๆเนาะ นี่เดี๋ยวผมก็จะขอเวลาเก็บกันนะทุกคนเพราะว่า ถือกล้องเองเนาะแล้วก็เก็บด้วยมันก็จะลำบาก ไว้ไปดูผลงานตอนท้ายของผมเนาะว่าจะได้เยอะไหม ไว้ไปดูตอนท้ายเลยนะทุกคนเนาะ ตอนนี้ผมก็จะได้กลับแล้วนะทุกคนก็ได้เยอะอยู่ ไว้ไปดูตอนผมถอกลงอยู่บ้านนะว่ามันจะได้เยอะไหม ตอนนี้ก็จะมืดแล้วทุกคนนะแสงอาทิตย์ก็ลับขอบฟ้าแล้วนะ ไว้ไปพบกันอยู่บ้านเลยทุกคนแล้วตอนนี้ผมก็มาถึงบ้านแล้วนะทุกคน แล้วนี่ก็คือผลงานที่ไปเก็บได้วันนี้เนาะ ก็ได้สามีนะทุกคนเนาะ เดี๋ยวผมจะเทให้ดูนะ ว่ามันได้เยอะไหมเทลง นี่ทุกคน ก็จะได้พอกินอยู่นะทุกคน ก็จะเอาไปทำกินเย็นนี้เลยทุกคน แล้วท้ายนี้ผมก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี